ก็สวัสดีแฟนๆชาว Slam Dunk ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาตามคำเรียกร้องนะครับผมหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับผมแล้วผมก็ได้ไต่ rank มาถึง rank Superstar ไอ วี จริงๆก่อนหน้าผม rank อะไรผมจำไม่ได้แล้วทุกคนเจอ bot อะกลัวทุกคนเบื่อไงผมก็เลยแบบไต่ rank ขึ้นมาถึง rank นี้โอเคก็ตัวละครก็อาจจะเหมือนเดิมๆนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามเนาะก็จะมีตัวละครของผมอะนะก็จะมีตัวเดิมๆอะไรเงี้ยไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็เอา gameplay สนุกๆมาฝากถ้าเล่นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็อยู่กับคุณเดวิดปินเช่นเคยนะครับผมคนเดิมโอเคยังไงเจอกันในเกมทุกคน let's go มึงคู่คู่ดิ ได้ปะ moment เราตอนนั้นเป็นอย่างนี้บอกเพื่อน
เอออย่างนี้แหละ
ปกติเราเต้นได้ปะตอนนั้นเราเล่นไปเต้นไปเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออ ก็เป็นลำเนี่ยมาแล้ว
一つ教え。
任せ。俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เต้นดูให้ดูหน่อยครับ ได้เลยน้องได้เลย เฮ้ยทำไมได้เลือกสองอ่ะ
เล่นก็ได้ก็ได้นะพวกตัวสามแต้มไงมันทำบุญไม่
ไม่ทำไมไม่ได้แบนตัว อ๋อเพราะแรงอะไรอย่างงี้เหรอ
มันมีแบนตัวด้วยเหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่แบนตัวสลับฝั่งเลือกอ่ะ
ก็สลับไงมันก็สลับไป เราเลือกก่อนจะได้เลือกหนึ่งคนไง
อ๋อเออเออ
แล้วคนที่เลือก
เออใช่ใช่กูลืมกูลืม
โอ้ย
<laughs> อ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมสลับเลือกตัวเหมือนกันนะก็จะขึ้นว่า คู่ เอส จี คู่ เอส เอฟ คู่เห็นไหมทุกคนตำแหน่งผม เอส เอฟ คู่ไงก็จะมีอัตราการหลอกล่อ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งหลังหลอกล่อคู่ต่อสู้บุกเข้าเป้าหมายบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิ ไม่เข้าใจหรอกอ่านให้ฟังเฉยๆ <laughs> แล้วคุณเดวิดปิน
เอาบัสเลย
กระโดดกระโดดกระดาษ <laughs> กระโดด เฮ้ยสวยว่ะ
一本じっくり。
เฮ้ยโคงูเละ
เฮ้ยต้องส่งจริง
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอา เอาได้เฉย
กดไม่ทันนั่นแหละเมื่อกี้
ซากุระงิครับผมทำไปสองแต้ม first shot แล้วยึกยักดิจิตอล
上等だ。
สองมาโดนบล็อกสองมาโดนบล็อก ยังไงจิน
จินจิน
สอนอยู่อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
fade ว่ะ เขามันมี fade อย่างนี้ด้วยเหรอเพื่อน
เอามันพิงไงพิงว่าสเต็ปแบ็ก
อ๋อ
กูก็ไม่รู้หรอก
ping step
ไป
โดน โดนอย่างเงี้ยโดนคืนขึ้นนำก่อนครับผม สี่ต่อสาม ยังไงยังไงยึกยัก อุ้ยโหก๊อฟอันนี้กูไม่ทันเลยว่ะเพื่อน
なめんなよ。
เดี๋ยวกูไป
แหมคงเละจ่ายเปล่าดิฟมายึกนี่สกินให้ไม่ลงเพื่อนริบาโด ริบาโดไม่ได้ นี่ไงนี่ไงมาช่วยแล้วเพื่อนโคงเละโคงเละขอร้อง แล้วดิฟปิ้น
一本じっくり。
นี่ไงยิงโล่งๆไม่ลงไม่ลงครับไม่ลงไม่ลงแต่ลง
はっ、来い。
ใช้ได้ปะเพื่อน
จะได้เลย
จัดไปเลย
จะหยิบน้ำไปไหน
ยังไงยังไง ยังไง พิง พิง เฮ้ยอะไรอ่ะทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยึกยักโอ้โห เอาไม่ลงไม่ลงเออ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงอุ้ยหูล้มว่ะเฮ้ยจินเสียวเว้ยไม่ลง
เฮ้ย
โอ้ย rebound
ไอ้เหี้ยมาดูดูเพลินดูเพลิน
เฮ้ยสวย ยังได้อีก นี่แน่นี่แน่แล้วฉันบล็อกได้เออโคงูเละโคงูเละโคงูเละ
โอ้ตรงเละโอ้ยเนาะ
อ้าโคงูเละ เฮ้ยก๊อฟก๊อฟเพื่อน
ได้อยู่
一本じっくり。
นี่ไง เจอ
来い。
หลอกแล้วก็ fadeaway ยังไงครับผมจุนถือบอลส่งให้ เฮ้ยเฮ้ยนิ่งก๊อฟเฮ้ยรบกวนรบกวนรบกวนกูเองกูเองเพื่อนกู
เฮ้ย
rebound ได้เพื่อน มึงจ่ายดีๆนะมึงจ่ายดีนะมึงดูกูนะโอเค
一本じっくり。
นะ
เฮ้ยนี่ไงเพื่อนยังไงเพื่อน
来い。
ผิวปะ
ผิวผิว
ยึกยักยึกยัก double cut โคงเละไม่อยู่เอ้ย
สอง
นี่ไงนี่ไงก๊อฟก๊อฟกูกู เอ้ยโอ้ยเอ้ยก๊อฟก๊อฟโอ้
เฮ้ย
หลอกกูตาแตกเลยเพื่อนเมื่อกี้
มึงอย่าโดดดิมึงอย่าโดดเร็วดิ
เออโอเคโอเค ฝากบอลเพื่อนฝากบอล แล้วส่งให้เดวิดปินโล่งๆลูกนี้อือหือเราเข้าขากันมาเพื่อน
อ่ะห่วง
เฮ้ยคงเลี้ยวเรากลับมาแล้ว
มันก็อยู่แล้ว
ยังไงครับผมจินถือถือบาสยังไง ไม่รู้หรอกไม่เข้าใจหรอกมันคืออะไร <laughs> ไม่เข้าใจหรอกเพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อน
一本じっくり。
เฮ้ยนี่หลอกให้เดวิดปินโอ้โหแม่งเราเข้าขาว่ะเพื่อนเอ้ยลงปะล่ะโอเค
このゲームは
ลงลง
俺が制す。
เนี่ยมันตื่นเต้นอีกแล้ว
ตื่นเต้นไงใจหายแวบเลย ยังไงครับผมจ่ายให้พระเอกอุ้ยโอ้โห
ไม่ลงไม่ลง
rebound ช่วย
เฮ้ยทำไมมัน rebound ไม่ไหววะ
อืม เฟดอุ้ย
เอา
อุ้ยไม่ลงไม่ลงไม่ลง
どうだ、見たか。
เฮ้ยหลอกอีกแล้วหลอกอีกแล้วโอ้คงเละค้งเละโดนตัว
โอ
โอ้หลอกหลอกคงหลอกหลอกคงเละกูตาแตกเลย
ไม่ทันหรอก
ยังไงผมเดี๋ยวปิ้นใจมาแล้วผม fadeaway โล่งๆเรียบร้อย สิบหกต่อสิบเอ็ดครับผม ลูคาว่าถือบาสยังไงแล้ว
สวย
รบกวนได้ไม่น่าลงรบกวนได้ไม่ลงอ้าเดวิดปิน
絶対勝
rebound ได้มาแล้วเดวิดปินมาแล้ว แล้วหลอกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนรบกวนโดนรบกวนไม่ลง
เฮ้ย โอ้โห
絶対勝つ。
เฮ้ยหน้า rebound
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้สัส
rebound เอง rebound เอง เอ๊บ
หน้า rebound ทำไมเนี่ย
นี่ สวยเดี๋ยวพวกคัดได้ สิบแปดต่อสิบเอ็ดครับผมเราขึ้นนำก่อนนะ หนึ่งนาทีสามสิบหกวิยังไงดีโคงูเละลง
เอา
เฮ้ยไปลงไม่ลงเพื่อน
リバウンド桜木。
เออสวยเพื่อน
โอ้โหเลี้ยกูไปอีกแล้ว
เอ๊บอ่าหลอกได้สอง
このゲームは
โคงูเละมันเน็ตไม่ดีนะ
俺が制す。
<laughs>
<laughs> ยังไงครับผมจ่ายให้ลูกค้าบ้าเปล่าอ่าจ่ายให้จินจินจ่ายให้ลูกค้าบ้าลูกค้าบ้ายังไง
มึงไปเดาลูกก็ว่าลูกของกูสอนจริง
絶対勝つんだ。
โอเคได้ได้ได้นึกว่าจะสอง
แน่นอน
ยังไงโคงูเละ ulti มาหรือเปล่า ultimate มาหรือเปล่าเออจ่ายให้เดี๋ยวไปปิ้นเดี๋ยวปิ้นจ่ายคืน
一本
ฮึบ
じっくり。
อ้าวโดนหลอกแล้ว
容赦するなよ。このゲームは
ดังเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดมันว่ะ
俺が制す。
ยังไงครับผมลูกค้าบ้าถือบาส crossover แล้วโอ้โหโคงูเละปล่อยโล่งเลย
โอ้ย
よし、
ลูกนี้เรียบร้อย
乗ってきたぞ。
ยี่สิบสองต่อสิบหก
หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน
เฮ้ยเรายังได้เพื่อนมาเพื่อน เฮ้ย เอ้ย ไม่ลง
天才桜木本領発
แล้ว อื มดังไป สุดยอด มาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยก๊อปก๊อป
天才！
อุ้ยอะไรวะนะ
โอ้โหเหี้ยผมไม่โดน
rebound เองอุ้ย
บ้าว
ไม่ได้ปะ เฮ้ยเอ้าสองด้วยกันเฮ้ยหนึ่งด้วยกัน <laughs> สวย ห้าสิบหกวิครับผมยังไงดี นี่ไงโล่งๆเฮ้ยสวยว่ะแดด
俺を 倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
side step มาดังซ้ายลูกนี้สวย ยี่สิบหกต่อสิบแปดครับผมห้าสิบวิยังไงดี ยังไงดีจ่ายให้จุนจุนให้ลูกเขาว่าลูกเขาว่าจ่ายให้จินจินแดบหนึ่งแดบสองไม่ถึง ไม่ลงไม่ลง
天才爆発！
อืม ยังไงคงเละจ่ายเปล่า คงเละเฮ้ยอันตีมา
これはいける、勝てるぞ。
สวย
バスケットが好きなんだ。
โอ้ยคนเล็กได้แต้มมาเว้ย
<laughs> ยังไงครับลูกเขาว่าน่าจะได้ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าเหลี่ยม
สอง
勝つ、絶対勝つんだ。
แล้วแวกสองแล้วแบบรอสองคู่เลยนะเมื่อกี้ คงเละว่าไงดี เฮ้ยขอเปลี่ยนเขาขอเปลี่ยนขอขอเปลี่ยนว่ะ
しまった。
ส่งนี้
อ่าโดน steal โดน steal
อาจารย์อาจารย์เละ
ยังไง ยังไงไม่ลงไม่ลง หลอก
天才！
หลอก อืม
よし。
อะไรอะแขนซ้ายอะไรอะ หาเพื่อน รอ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 รับแต้มรับแต้มเฮ้ยเฮ้ยอะไรมานะ
ナイスパスだ。
เฮ้ยส่งมาทำไมเอ้า
เฮ้ยใจผิด ใจผิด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 
しまった。
กูเพื่อนกูกูอันตีหน่อย
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、
มาแล้ว เออมีอันตีอยู่สองก้อนนะไม่ได้ใช้เลยอ่ะเพื่อน แล้วยังไงครับผมจิน จิน อุ้ยเอ้าโอ้โดนหลอกไม่ได้ไม่ได้โดนนาน
よし、乗ってきたぞ。
กูเพื่อนกูกูปิดรอๆเลย ไม่โล่งฟุบ อ่าเกมแรกครับผมชนะไป